เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้อง ยี่สิบเอ็ดทับเจ็ดศูนย์หก ชั้น เจ็ด อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้จัดโครงการเสริมทักษะการสอนสังคมศึกษา หัวข้อ การเขียนบทความวิจัยและบทความวิชาการ เพื่อเตรียมความพร้อมในการนำเสนอ ในการประชุมวิชาการและตีพิมพ์เผยแพร่ผลงาน ในวารสารทางวิชาการสำหรับการอบรมในครั้งนี้มีนักศึกษาของสาขาวิชาสังคมศึกษาเข้าร่วมการอบรมจำนวน สี่สิบห้า คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม นักศึกษาจะมีความรู้และทักษะในการเขียนบทความวิจัย และการนำเสนองานวิจัย โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์ดอกเตอร์เกวรินทร์ งามพิริยกร จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธองครักษ์ ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นเวลา สอง วันคือในระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรูปแบบของการบรรยายและการฝึกเขียนบทความวิจัย และบทความวิชาการในการนำเสนองานวิจัย